สะพานถือเป็นหนึ่งสิ่งที่มนุษย์ได้มีการคิดค้นขึ้น เพื่อวัตถุประสงค์ด้านการเดินทาง ซึ่งในอดีต สะพานส่วนมากก็มักถูกสร้างขึ้นมาจากไม้ จากเถาวัลย์ จากเชือก หรือก้อนหิน ซึ่งมันอาจดูไม่มั่นคงเหมือนกับในปัจจุบันที่มีการใช้เหล็กและคอนกรีตหรอกนะครับ วันนี้เราจะขอพาทุกท่านไปรับชม สิบ สะพานชวนหวาดเสียวจากทั่วโลก ที่อาจทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงได้ ดังนั้นเนื้อหาในวิดีโอนี้อาจไม่เหมาะกับคนที่กลัวความสูงนะครับ ส่วนคนที่อยากเห็นว่ามันเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย สิบ สะพานแขวนทริป นี่คือสะพานที่ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช สองพันสี่ นะครับ มันเป็นสะพานแขวนสำหรับคนเดินเท้าบนเทือกเขาแอลป์ในสวิตเซอร์แลนด์ สะพานนี้เป็นสะพานแขวนที่สร้างขึ้นมาแบบเรียบง่าย มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร และมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตร มันคือสะพานแขวนทริปครับ สะพานนี้ทอดยาวข้ามทะเลสาบทริปในเทือกเขาแอลป์ ซึ่งสภาพดูอันตรายมาก โดยในแต่ละปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ สองหมื่น คน มาเยี่ยมชมความสวยงามของธารน้ำแข็งทริป และยังได้มาข้ามสะพานแห่งนี้ด้วย ซึ่งสะพานที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ได้มีการสร้างขึ้นมาทดแทนกับสะพานอันเก่า ที่เสียหายไปจากการที่ดินถล่มลงมาทับ จนทำให้มันขาด และได้มีการเพิ่มระบบ safety เข้าไป นั่นก็คือราวจับด้านข้าง ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มี นอกจากนั้นเวลาที่คุณเดินผ่านสะพานนี้นะครับ มันจะแกว่งแล้วก็เด้งไปมาอีกด้วย นั่นจึงเป็นการเพิ่มความตื่นเต้นให้มากยิ่งขึ้น แต่วิวรอบข้างของมันก็สวยไม่เบาเลยนะครับ ดังนั้นถ้าคุณได้มีโอกาสไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ และเป็นคนที่ชอบความท้าทาย สะพานแขวนทริปก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรไปเยือนสักครั้งหนึ่งนะครับ เก้า สะพานเถาวัลย์แห่งหุบเขาอิยะ หุบเขาอิยะนะครับ คือหนึ่งในสามสถานที่ unseen หรือสถานที่เร้นลับ ที่ยังไม่ค่อยมีผู้คนมาเยี่ยมเยือนในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นหุบเขาที่มีแม่น้ำโยชิโนะและมีสะพานคาซุระบาชิ หรือสะพานแขวนที่สร้างมาจากเถาวัลย์สามารถมองลงไปเห็นแม่น้ำที่อยู่ใต้เท้าชวนหวาดเสียวได้เลยนะครับ ในอดีตที่นี่เป็นแหล่งซ่อนตัวของผู้คนมากมาย ทั้งผู้ที่ลี้ภัยทางสงคราม ซามูไรไร้นาม รวมไปถึงคนในท้องถิ่นเองด้วย และเมื่อต้องมีการเดินทางผ่านหุบเขาที่ยากลำบากเช่นนี้ พวกเขาจึงได้ทำการสร้างสะพานแขวนด้วยเถาวัลย์สำหรับการขนย้ายทั้งคนและสินค้าข้ามแม่น้ำในหุบเขาอิยะนี่เอง ซึ่งวัตถุประสงค์ของการสร้างสะพานด้วยเถาวัลย์นะครับ ก็คือว่ามันจะช่วยตัดทำลายได้ง่าย หากมีศัตรูเดินทางเข้ามา แต่ด้วยความที่มันถูกตัดทำลายโดยง่ายนี้เอง ทำให้ปัจจุบันหลงเหลือสะพานเถาวัลย์แบบนี้ไม่มากแล้วนะครับ และสะพานอิยะคาซุระบาชิ ก็นับเป็นสะพานที่ใหญ่ที่สุดที่ยังหลงเหลืออยู่ และมีชื่อเสียงมากที่สุดในกลุ่มของสะพานเถาวัลย์ทั้งหมดในหุบเขาอิยะ โดยมีความยาวอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตร กว้าง สอง เมตร และสูง สิบสี่ เมตร แขวนลอยอยู่เหนือแม่น้ำ ถ้าใครอยากไปเที่ยวก็ไม่ต้องกลัวว่าสะพานจะชำรุดทรุดโทรม เดินแล้วร่วงตกแม่น้ำ เพราะเขามีการบูรณะซ่อมแซมทุกๆ สาม ปี และมีการเสริมสายเคเบิลซ่อนไว้ในเถาวัลย์ยึดกับต้นสนอย่างแน่นหนา ปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอนครับ แปด สะพานลังกาวีสกาย เกาะลังกาวีนะครับ ถือได้ว่าเป็นอัญมณีที่ล้ำค่าอีกแห่งหนึ่งของประเทศมาเลเซีย ด้วยสภาพแวดล้อมและธรรมชาติของเกาะแห่งนี้ครับ มีความสวยงามเป็นอย่างมาก นั่นจึงเป็นจุดหมายปลายทางอีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวควรได้มาเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิต นอกจากนั้นนะครับ ที่นี่ยังมีสะพานลังกาวีสกาย ที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของยอดเขาแม็กซินเซง เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ หกร้อยสิบ เมตร และมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรนะครับ โดยรูปทรงของสะพานจะโค้งเป็นพระจันทร์เสี้ยว ยื่นออกไปนอกภูเขา ทำให้ได้เห็นทัศนียภาพของเกาะลังกาวีกับทะเลอันดามันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เสมือนว่าคุณกำลังล่องลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ ได้เปิดให้บริการมาตั้งแต่ในปีคริสตศักราช สองพันห้า โดยคุณไม่ต้องเดินทางขึ้นไปให้ลำบากนะครับ เพราะเขามีบริการกระเช้าลอยฟ้าพาคุณขึ้นไป โดยใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นครับ ก็จะถึงสะพานแห่งนี้ แต่สำหรับใครที่กลัวความสูงนะครับ เราแนะนำว่าควรนั่งรออยู่ด้านล่างจะโอเคกว่า หรือถ้าอยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่ ก็เชิญได้เลยครับ เจ็ด สะพานข้ามแม่น้ำวิทิม ในไซบีเรียตะวันออกของประเทศรัสเซียนะครับ มีสะพานไม้เก่าที่ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และยาว ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร อีกทั้งยังมีความกว้างเพียงแค่ หนึ่งจุดแปด เมตรเท่านั้น มันเป็นเสมือนฝันร้ายของนักเดินทางครับ เพราะนอกจากมันจะแคบแล้ว สะพานนี้ก็ยังโยกเยกไปมา และไม่มีแนวกั้นอีกด้วย นั่นคือสะพานข้ามแม่น้ำวิทิม หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสะพานคูอันดิสกาย เดิมทีมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นสะพานทางรถไฟข้ามแม่น้ำวิทิม แต่หลังจากสร้างเสร็จก็ไม่เคยเปิดทำการเลย จึงทำให้ชาวเมืองคูรันดาในละแวกใกล้เคียงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชีวิต จึงต่างพากันใช้สะพานแห่งนี้ในการเดินทางข้ามแม่น้ำนั่นเอง เมื่อกาลเวลาผ่านไปจึงทำให้สะพานนี้เริ่มชำรุด และด้วยสภาพอากาศที่โหดร้าย จึงทำให้ตัวสะพานเนี่ยทรุดโทรม เปราะบางและแตกหักได้ง่าย เมื่อต้องรับกับน้ำหนักของรถยนต์ขนาดใหญ่ อีกทั้งในสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็นจัดแห่งนี้ ก็ยังมีหิมะและน้ำแข็งที่ปกคลุมสะพานแห่งนี้อยู่บ่อยๆ จึงทำให้สะพานนี้ลื่นมากๆ ฉะนั้นหากใครต้องการที่จะขับรถผ่านสะพานเส้นนี้ไปให้ได้ คุณต้องมีสติจับพวงมาลัยให้แน่น และห้ามพลาดแม้แต่นิดเดียวครับ เพราะไม่เช่นนั้นคุณอาจได้ลงไปนอนคุยกับปลาใต้แม่น้ำแห่งนี้อย่างแน่นอน อดีตสะพานแขวนที่สูงที่สุดในโลก สะพานโรยัลกอสจากรัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา ในอดีตเคยเป็นสะพานแขวนที่ขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดในโลกนะครับ โดยจดบันทึกไว้ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันหนึ่ง จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งของโคโลราโดเลยนะครับ สะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้งานข้ามแม่น้ำอาร์คันซอ โดยมีความยาวอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ เมตร และมีความสูงอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตรนะครับ โดยวัดจากดาดฟ้าถึงพื้นผิวแม่น้ำด้านล่าง ซึ่งการสร้างสะพานแห่งนี้ถูกสร้างเสร็จในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ และถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ไม่ใช่เป็นเส้นทางผ่านเพื่อวัตถุประสงค์ในการขนส่งเป็นหลักแต่อย่างใด อีกทั้งมันยังใช้งบประมาณไปมากกว่า สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ถ้าเทียบกับในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะประมาณที่ สี่จุดสี่ ล้านดอลลาร์นั่นเอง โดยที่พื้นของสะพานจะเป็นไม้กระดานจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง แผ่น ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีการบำรุงรักษาซ่อมแซม และมีการเปลี่ยนแผ่นไม้เหล่านี้ไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ แผ่นเลยทีเดียว ถ้าใครที่อยากจะไปสัมผัสความเสียวของสะพานแห่งนี้นะครับ เขาก็มีบริการรถกระเช้าลอยฟ้าเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับ หรือถ้ามันยังเสียวไม่พอ คุณก็สามารถที่จะเล่นกิจกรรมที่จัดเตรียมเอาไว้ให้บนสถานที่แห่งนี้อย่างมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการเล่นซิปไลน์สุดเสียวแบบนี้ครับ ห้า สะพานเชือกสุดอันตราย ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือสะพานแขวนฮุสไซนี เป็นหนึ่งในสะพานที่มีเชือกเพียงไม่กี่เส้นเป็นโครงสร้าง ตั้งอยู่ในหุบเขาฮันซา แขวนอยู่เหนือทะเลสาบโบริส ทางตอนเหนือของประเทศปากีสถาน มันถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย จ็ดสิบแปด โดยสภาพของสะพานแห่งนี้ครับ จะดูไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ อีกทั้งทางเดินก็ยังเป็นท่อนไม้ที่ถูกวางเอาไว้แบบห่างๆ ขอบด้านข้างมีลวดสลิงขึงเอาไว้เป็นแนวกั้น แค่พอจะประคองตัวเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะครับ นอกจากจะต้องมีสติทุกย่างก้าวในการเดินบนสะพานแห่งนี้แล้ว คุณยังต้องมีทักษะการทรงตัวที่ดี เพราะว่ามันจะมีลมพัดมาจากทุกทิศทุกทาง จนทำให้สะพานแห่งนี้แกว่งไปมาอีกด้วย ซึ่งสำหรับชาวเมืองในพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ นี่เป็นเพียงทางเดียวที่จะเดินทางข้ามภูเขาไปยังเมืองลาวันปินดีในปากีสถานได้ และด้วยความห่างไกลของผู้คนอีกทั้งยังอยู่กลางหุบเขาห่างไกลขนาดนี้ เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำให้การช่วยเหลือเข้าถึงได้ยากมากๆ แม้มันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนแนะนำให้ไปเที่ยว แต่เราก็ไม่อยากแนะนำให้คุณไปลองข้ามอย่างเด็ดขาด สี่ สะพานเชือกชาวอินคา นี่คือสะพานของชาวอินคาแห่งสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ในเทือกเขาแอนดิสประเทศเปรูนะครับ มันทอดตัวยาวอยู่เหนือแม่น้ำอาปูริแม็ก มันมีชื่อว่าสะพานเควตวาชากา โดยในช่วงฤดูใบไม้ผลิของทุกปีนะครับ บรรดาชนพื้นเมืองเนี่ยจะร่วมมือร่วมใจกันจากคนละฝั่งของแม่น้ำเพื่อช่วยกันฟันเชือกจากหญ้าให้มีความยาวประมาณ สามสิบ เมตร และมีความหนาพอๆกับต้นขาของมนุษย์นะครับ เอาไว้สำหรับซ่อมแซมสะพานเก่าแห่งนี้ และโครงสร้างเก่าเนี่ยจะถูกตัดทิ้งลงไปสู่แม่น้ำเบื้องล่างนั่นเอง ซึ่งการทำงานร่วมกันคือหัวใจหลักของวัฒนธรรมนี้ ผู้คนจากหลากหลายชุมชนจะร่วมกันลงแรงสร้างสะพาน แม้จะไม่ได้ค่าตอบแทน แต่ทุกคนทราบดีครับว่าสุดท้ายแล้วทุกหมู่บ้านล้วนได้ประโยชน์จากสะพานนี้ ตลอดเวลา สาม วันของการทำงานร่วมกัน ก็จะมีการสวดภาวนา และมีประเพณีเฉลิมฉลองสำหรับสะพานที่สร้างใหม่ในแต่ละครั้ง นี่คือเรื่องราวของสะพานเควตวาชากาที่ถูกสร้างและสร้างซ้ำขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่า ห้า ศตวรรษแล้วนะครับ ถึงแม้เราจะพอทราบกันว่าสะพานแห่งนี้มีการซ่อมบำรุงอยู่ทุกปี แล้วคุณกล้าที่จะเดินผ่านสะพานนี้หรือไม่ สาม สะพานวัดใจรูยิ หากใครเป็นคนที่ชอบท้าทายความสูง เราแนะนำให้รู้จักกับสะพานรูยิ ซึ่งตั้งอยู่ในจุดชมวิวของเซินเซียนจู ในเมืองไทโจว มณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน ซึ่งเป็นพื้นที่ธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก สะพานแห่งนี้ครับมีความยาวโดยประมาณ หนึ่งร้อย เมตร และสูงจากก้นหุบเขาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร โดยตัวสะพานเนี่ยได้รับการออกแบบให้มีความต่างระดับกันถึง สาม ชั้น ราวกับคลื่นสามลูกที่ตัดกันอยู่บนหุบเขา โดยสถานที่แห่งนี้นะครับ เพิ่งเปิดให้บริการไปในช่วงเดือนกันยายนของปีคริสตศักราช องพันยี่สิบ ที่ผ่านมานั่นเอง หากพิจารณาการออกแบบสะพานนี้ให้ดี จะเห็นว่ามันมีความคล้ายกับรูปทรงของหยกรุยิ นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อสะพานนี้นั่นเองครับ โดยพื้นของสะพานส่วนมากจะทำมาจากกระจกใส จึงทำให้คนที่เดินอยู่บนสะพานนี้ รู้สึกว่าตัวเองกำลังล่องลอยอยู่กลางอากาศ จนกลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่คนชอบความสูงมักจะมาถ่ายรูปเพื่อนำไปโพสต์ลงในโซเชียลนั่นเอง และถ้าเป็นคุณจะกล้าเดินบนสะพานนี้หรือไม่ ช่วยบอกเราในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ สอง สะพานเกลียวคลื่น เฮนเดอร์สันเว็บนะครับ เป็นสะพานที่สร้างขึ้นมาโดยการนำไม้มาต่อกัน จนกลายเป็นรูปเกลียวคลื่น และเป็นสะพานคนเดินที่สูงที่สุดของประเทศสิงคโปร์ อีกทั้งยังเป็นเส้นทางการเดินศึกษาธรรมชาติอีกด้วย โดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินลัดเลาะไปตามป่าของภูเขาเฟเบอร์ ที่มีระยะทาง สิบ กิโลเมตร บนความสูง สามสิบหก เมตร โดยเฉลี่ย โดยส่วนที่คดโค้งและบิดไปมานะครับ มันจะมีความยาวเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร เท่านั้นนะครับ ด้วยรูปทรงของสะพานทำให้มีซอกมุมที่ซ่อนเร้น และมีโพรงคล้ายกับเปลือกหอย ผู้ที่มาเที่ยวที่นี่จึงสามารถนั่งชมธรรมชาติในบริเวณนี้ได้อย่างสบายใจ เนื่องจากสะพานมีความเป็นส่วนตัว และเป็นพื้นที่นั่งพักผ่อน อีกทั้งสะพานนี้ยังเป็นที่นิยมในช่วงสุดสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคู่รัก นักวิ่งจ็อกกิ้ง และครอบครัวที่มีลูกเล็กๆ มาเยือนกันอยู่เสมอ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสะพานที่ดูไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่กลัวความสูง มันก็อาจกระตุ้นอะดรีนาลีนให้ทำงานได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครได้ไปเที่ยวสิงคโปร์ ก็อย่าลืมไปเยี่ยมเยือนจุดชมวิวนี้กันนะครับ หนึ่ง สะพานเขาหัวซาน ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้คือทางเดินขึ้นเขาหัวซาน ในเมืองหัวหยินประเทศจีนนะครับ เส้นทางแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนทางไปสู่สวรรค์ แต่คุณต้องดูข้อมูลเหล่านี้ก่อนที่ตัดสินใจว่ามันไปสวรรค์จริงหรือเปล่า เขาหัวซานนะครับ มียอดเขาทั้งหมดอยู่ ห้า ยอด เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกเมื่อประมาณ สองร้อย ล้านปีก่อน โดยมียอดที่สูงที่สุดอยู่ทางทิศตะวันตก ด้วยความสูง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เมตร สำหรับการพิชิตยอดเขาหัวซานนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง เนื่องจากขุนเขาแห่งนี้มีความสูงชันและเต็มไปด้วยอันตรายมากๆนะครับ แต่มันก็เป็นที่ท้าทายดึงดูดให้เหล่านักผจญภัยจากทั่วโลก เดินทางมาพิชิตยอดเขาหัวซานกันเป็นจำนวนมากในแต่ละปี ซึ่งในอดีตนะครับ การขึ้นไปพิชิตยอดเขาหัวซานจะมีเส้นทางเดียวคือการไต่ปีนเขาเลาะหน้าผาอันสูงชันที่สุดอันตรายแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้นะครับมันมีกระเช้าลอยฟ้าให้บริการแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีนักท่องเที่ยวและผู้ที่รักความท้าทายยังคงใช้เส้นทางเก่าในการไต่หน้าผาขึ้นไปอยู่ดี เพื่อที่ว่าจะได้เป็นผู้พิชิตยอดเขาหัวซานสักครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นเอง มาถึงจุดนี้ครับ คุณพอที่จะสรุปได้หรือยังครับว่า ถ้าเป็นคุณอยากเดินทางสู่สวรรค์แบบไหนดี ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสะพานที่อาจทำให้คุณเข่าอ่อนได้ ถ้าได้ขึ้นไปยืนอยู่ตรงจุดนั้น และถ้าคุณเป็นคนกลัวความสูง แล้วดูมาได้ถึงตรงจุดนี้ ถือว่าคุณเก่งมากๆเลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานั่นเองครับ